อยากเป็นคน 1%ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตและการเงิน นี่คือ 5 พฤติกรรมสำคัญที่กลุ่มคนเหล่านี้ทำเป็นประจำ 1. อ่านหนังสือและเรียนรู้ตลอดเวลา คนสำเร็จระดับโลกใช้เวลาอย่างน้อย 30 นาทีต่อวันกับการอ่านหนังสือ หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ พวกเขาเชื่อว่าความรู้คือขุมทรัพย์ที่ไม่มีวันหมด 2. ตั้งเป้าหมายและเขียนแผนชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายรายวันรายสัปดาห์หรือรายปี คนเหล่านี้จะเขียนมันออกมาอย่างชัดเจน และมีแผนการลงมือทำที่ละเอียดเพื่อให้ทุกก้าวเดินมีทิศทาง 3. ดูแลสุขภาพกายและใจอย่างสม่ำเสมอ พวกเขาให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย กินอาหารมีประโยชน์และจัดการความเครียด เพราะรู้ว่าร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงคือรากฐานของประสิทธิภาพสูงสุด 4. สร้างเครือข่ายและมีความสัมพันธ์ที่ดี คนสำเร็จรู้ว่าคนคือสินทรัพย์ที่สำคัญ พวกเขาลงทุนกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้าง และพร้อมช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ประหยัดและลงทุนอย่างชาญฉลาดไม่ว่าจะมีรายได้เท่าไหร่ พวกเขาจะประหยัดส่วนหนึ่ง และนำไปลงทุนเพื่อให้เงินทำงานแทน พวกเขาสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวอย่างมั่นคง ลองนำ 5 สิ่งนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่สู่การเป็นคน 1%ที่คุณใฝ่ฝัน